EATER THE Journey สัปดาห์นี้จะพาบุกชุมชนแพร่งภูธรที่เต็มไปด้วยความอร่อยและความแปลกระดับตำนาน ลองชิมเกาเหลาสมองหมูสูตรไทยทำที่ขายมาตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อย
กลัวเขาไม่กล้ากินพอทีหลังอร่อยติดใจแล้วมาก็เอาสมองอย่างเดียวได้ไหม
และไอศกรีมโบราณเนื้อทรายที่รังสรรค์ความอร่อยได้หลากหลายเพราะเทวดาพามา
ตัวนี้ทีเด็ดมาก มะม่วงมหาชนก
อันนี้คือเทวดาพาท่านมาจริงๆ
EATER THE Journey
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับได้เวลาแล้วครับต้อนรับเข้าสู่รายการ EATER THE Journey โอ้โหหิวเหลือเกินไปหาอะไรทานกันฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเดินเข้าไปในนี้กันนะครับเราพบกันเป็นประจำครับทุกวันเสาร์เวลาบ่ายสองโมงสิบนาทีนั่นเองแหละนะวันนี้เนี่ยสองพาคุณผู้ชมเนี่ยครับมาอยู่ย่านชุมชนเก่าของกรุงเทพมหานครของเรากันเลยนะคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้านั่นก็จะเห็นตึกราวบ้านช่องต่างๆเนี่ยนะคุณผู้ชมนะครับผสมผสานศิลปะระหว่างทางยุโรปและทางจีนต้องบอกว่าสวยงามมากจริงๆย่านนี้นะครับที่สองยืนอยู่ตรงนี้นะครับเรียกว่าแพร่งภูธรนั่นเองฮะและร้านที่สองกำลังจะพาคุณผู้ชมไปเนี่ยต้องบอกว่าเปิดมานานกว่า เจ็ดสิบ ปีแล้ว และเป็นร้านแรกที่ได้รับรางวัลเชลชวนชิม ร้านแรกของประเทศไทยนั่นเองเคยทานไหมคุณผู้ชมถ้าใครไม่เคยทานเนี่ยสองก็ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกเดี๋ยวจะทานไปพร้อมกับคุณผู้ชมเลยนะครับผมเรื่องของวัตถุดิบเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไง texture เป็นอย่างไรอยู่ตรงด้านนี้แล้วฮะเดี๋ยวตามส่งมากับร้านเกาเหลาสมองหมูไทยทำฮะมาครับคุณผู้ชมเดี๋ยวหาคุณย่ากันครับสวัสดีครับคุณย่าติ๋วครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเชิญค่ะ
คลาสสิกมากคุณย่าครับร้านของคุณย่าเนี่ยคุณย่าเล่าให้สองให้คุณผู้ชมฟังหน่อยครับว่ามันเกิดขึ้นยังไงครับ
ก็ขายมาอย่างนี้ค่ะคือว่าไม่อยากอยู่เฉยๆเพราะเรามีความรู้ทางนี้แล้วก็อยากจะทำให้ลูกหลานเขาจะได้เป็นอาชีพต่อไปเพราะเรามีความรู้ทางนี้นะคะตั้งแต่ชามธรรมดาสามบาทพิเศษห้าบาทเนี่ยย่ายืนขายเนี่ยค่ะหลังคาสังกะสีเนี่ยค่ะ
ฮะ อื ม ครับ อ่า โอ้ยนี่คือรูปดั้งเดิมเลยคุณย่าครับปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ค่ะค่ะเนี่ยค่ะ คุณย่าอายุแปดสิบสามแล้วค่ะขายตั้งแต่วัยรุ่นเลย
โอ้โหสามสิบแปดเอง
ค่ะ
คุณย่าสองอะอยากรู้ว่าจริงๆแล้วเกาเหลาเนี่ยคือคนไทยเราเนี่ยเราก็กินเกาเหลากันเป็นประจำอยู่แล้วนะแต่วัตถุดิบที่คุณย่าเลือกมาใช้อะมันทีเด็ดมากแล้วมันรู้สึกว่าอย่างสองนี่ไม่เคยเห็นสมองหมูด้วยซ้ำ
อืม ก็
ทำไมถึงเลือกมาทำ
สมองหมูเนี่ยนะภาษาแขกกับฮักหยินเนี่ยเขากินกันพอคนไทยมาซื้อนี่เราก็ใส่ให้เขานิดหน่อยเพราะเขากลัวเขาไม่กล้ากินเขารู้จักเออพอทีหลังอร่อยติดใจแล้วบางคนมาก็เอาสมองอย่างเดียวได้ไหมเราก็บอกได้ค่ะได้ค่ะ
อ๋อ ครับ สมองหมูในอดีตที่ใช้ทำกับปัจจุบันในการหาวัตถุดิบยากง่ายแตกต่างกันไหมครับ
สมัยก่อนนี่หายากนะฮะต้องไปเอาตามเขียงหมูที่เขากองกองเดี๋ยวนี้ต้องสั่งโรงงานที่นครปฐมมาเลยไม่งั้นไม่พอ
ครับ
ทั้งเครื่องในทั้งทั้งสมองที่สั่งโรงงานที่นครปฐมเลย
ครับคุณย่าน่าจะรู้แล้วว่าร้านคุณย่าเนี่ยดังมากระดับโลกเลย
ไม่เคยรู้เลยลูกเพราะว่าย่าน่ะโทรศัพท์โทรศัพท์ไม่ใช้เลยไม่ใช้ค่ะ
อ๋อ ครับคุณผู้ชมสองจะบอกว่าที่ในร้านเกาเหลาสมองหมูไทยทำเนี่ยเราก็จะเห็นรูปภาพคนมีชื่อเสียงทั้งนั้นเลยแทบทุกวงการในเมืองไทยมาทานที่ร้านคุณย่าพอจำได้ไหมว่ามีใครมาทานบ้าง
ไม่รู้จะบอกว่าใครต่อใครมา
เยอะเลยแหละเนาะนี่มาจากต่างประเทศเลยมิสเตอร์แอนดรู
ใช่ค่ะ
โอ้โหคนนี้ดังมาก
ใช่ คนนี้มานะฝรั่งมาหมดเลยมาถ่ายแล้วเขาเอาไปฉายเมืองนอก
ครับ อ่า
แล้วคนเมืองนอกเขามาหาร้านเจอเขาบอกว่าหาง่ายอยู่กับวัดพระแก้วข้ามสะพานมาก็ถึงแล้วเขาเจอร้านเขาก็มาทานแล้วก็มาถ่ายรูปแล้วก็เอาไปอวดกัน
ครับ คุณย่าครับเรื่องของเครื่องในวัตถุดิบเนี่ยมีอะไรให้ลูกค้าได้ทานบ้างครับ
เครื่องในของย่าเนี่ยมีหมดแต่ว่าไม่มีปอดส่วนมากลูกค้าก็ไม่ชอบนะคะ
การทำสมองหมูเนี่ย
อ่า
กับเครื่องในต่างๆเนี่ยมันมันแตกต่างกันยังไงอะ
คือว่าเครื่องในเนี่ยมันต้องล้างให้สะอาด
ครับ
นะคะไส้ก็ต้องมาล้างต้องทำให้สะอาดหมด แล้วต้องต้มไว้คนละหม้อ
ครับ
เอาไปใส่ต้มในหม้อน้ำแกงนี่ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะน้ำแกงมันก็มันหมดสิฮะใส่เล้งใส่อะไรต่ออะไรแต่บอกไม่ได้นะ
อ๋อไม่ได้เลย อ่าอ่า <laughs> โห เอามา
บอกบอกไม่ได้นะ
เอามาหน้าเข้มขึ้นมาเลยครับเรื่องสูตรนะครับผมไม่เป็นสองไม่อยากรู้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวสองจะได้มาทานที่นี่เรียกว่าเป็นต้นตำรับที่เดียวในโลกนี้
อ่า อ่า ใช่ค่ะจริงๆค่ะ
ครับคุณย่าครับนอกจากเมนูเนี้ยสองได้ข้อมูลว่ามีเมนูอื่นๆด้วยที่ร้าน
จะมีพวกลูกชิ้นของเราเนี่ยทุกอย่างทำเองหมดนะคะลูกชิ้นปลาอินทรีมีลูกชิ้นหมูลูกชิ้นกรอบลูกชิ้นกรอบก็ทำจากเผือกแต่เผือกอย่างเดียวมันก็ไม่อร่อยแล้วก็ต้องใส่เครื่องปรุงด้วยค่ะ
ครับ ครับ ครับคุณย่า โอ้ ยเหมือนลูกชิ้นลูกชิ้นเผือกทรงเครื่องอะไรอย่างงี้นะคุณย่า
เนี่ย ค่ะ แล้วก็เต้าหู้ยัดไส้ค่ะเขาเรียกว่ายงเทอฟูเต้าหู้สองอย่าง
โอ้ โอเคแล้วมีกุนเชียงด้วยใช่ไหมครับคุณย่า
มีกุนเชียงหมูกุนเชียงตับค่ะ
คุณย่าครับเกาเหลาสมองหมูเนี่ยหนึ่งชามเราใส่สมองหมู
หมูเนี่ยนะคะ มันหัวมันเล็กใช่ไหมฮะ
ครับ
มันมีเท่ากับสี่ก้อนข้างละคู่
อ่า
ชามหนึ่งย่าก็จะใส่สองก้อนก็เท่ากับครึ่งตัวแล้ว
ครับ เอาละครับคุณย่าเดี๋ยวสองก่อนที่จะทานเกาเหลาสมองหมูครั้งแรกในชีวิตเนี่ยนะคุณย่าครับที่เดี๋ยวให้คุณย่าฝากร้านเชิญชวนลูกค้าคุณผู้ชมผ่านรายการ
ฮะ
EATER THE JOURNEY กันหน่อยว่าร้านเปิดกี่โมงครับคุณย่า
ค่ะเชิญเลยค่ะร้านเปิดเจ็ดโมงนะคะเจ็ดโมงถึงบ่ายสองค่ะแล้วก็หยุดวันอาทิตย์วันเดียวค่ะนะคะ
งั้นเดี๋ยวสองคุณย่าสั่งตามที่คุณย่าบอกเลยนะอ่าเกาเหลาสมองหมูทุกอย่างหนึ่ง
ได้ค่ะ เดี๋ยวทำให้ไม่ต้องสั่งเลยไม่ต้องสั่งเลยเดี๋ยวย่าจัดให้ลูก
เดี๋ยว
<laughs> เท่านั้นนะคะ
รุ่นใหญ่ต้นตำรับจัดให้เลยไปครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปทานเกาเหลาสมองหมูแล้วก็อีกหลายเมนูที่นี่กันครับ
จ้า อ่ะ
ได้ฟังประวัติเกาเหลาสมองหมูไทยทำจากปากคุณย่าติ๋วไปแล้ว ถึงเวลาต้องชิมให้รู้ว่ารสชาติหรือว่ารสสัมผัสของสมองหมูจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวคุณสองจะลองให้ดูครับ
คุณผู้ชมเต็มโต๊ะเลยครับ หอมมากอยู่ตรงหน้าสองนี้อันนี้คือเกาเหลารวมนะครับเราก็จะมีทุกอย่างเลยจะมีเครื่องในสมองหมูลูกชิ้นลูกชิ้นกรอบ หนังปลากรอบนะครับ ส่วนชามนี้เนี่ยก็จะเป็น สมองหมูล้วนใครที่ลูกค้ามานี่ก็สั่งแบบสมองล้วนก็จะได้หน้าตาแบบนี้มาส่วนตรงด้านนี้ใครที่ชอบเมนูแบบลูกชิ้นล้วนๆเลยนี่ก็จะมีเมนูของลูกชิ้นอยู่ในชามนี้น้ำซุปเนี่ยเป็นแบบเดียวกัน หอมมากคุณผู้ชมนะขอสมองล้วนก่อนแล้วกันนะครับ มาดูครับนี่คือสมองหมู นี่คุณย่าก็ใส่มาแบบเป็นก้อนใหญ่ๆแบบนี้ให้เลยนะฮะ เฮ้ยไม่มีกลิ่นคาวเลยอะ Enjoy อื้อหือ มันละลายไปในลิ้นไปเลยอะ เขาจะเหมือน texture ที่อยู่ในไส้อ่อนคุณผู้ชมรสชาติแบบนั้นเลยเขาจะมีความแบบเขาเรียกว่ามันๆเบาๆตอนนี้สองอยู่กับที่ของสมองล้วนใส่น้ำจิ้มเข้าไปแบบนี้คือ ดูสิ อื้อหือ เฮ้ยสองชอบมากนี่คือครั้งแรกคุณผู้ชมอยากให้มาเลย อร่อยมากละมุนลิ้นมากครับ อื้อหือจบกับน้ำดีเลย
เรียกว่าเกาเหลาสมองหมูอร่อยเหนือความคาดหมายครับ แต่ว่าช่วงหน้ายังมีอีกหลายอย่าง ทั้งไส้อ่อน เสี่ยงจี้ เพดานหมู กุนเชียงตับ แต่ละอย่างเนี่ยเด็ดๆทั้งนั้นอดใจรอสักครู่เดียวครับ ดอกบัวคู่ รังนกไทยยอดนิยมอันดับหนึ่งในประเทศจีน อย่างที่เกริ่นไว้ในช่วงที่แล้วว่านอกจากสมองหมูยังมีอีกหลายเมนูที่น่าสนใจ เข้าไปชิมกันต่อดีกว่าครับ
ไปครับต่อไปไส้อ่อนอันนี้ อันนี้ถ้าล้างไม่ดีทำไม่ดีเนี่ยไม่ได้เลย อือหือดังกรึบเลยนุ่มมากต่อไปครับเสี่ยงจี เสี่ยงจีแบบนี้ครับคุณผู้ชมนี่เด้งเด้งดึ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 งคุณย่าเขาทำมาให้แบบพอดีคำนะครับคุณผู้ชม อือหือ ฟินอ่ะ อีกหนึ่งอย่างที่อยากนำเสนอครับคุณผู้ชมนี่คือเพดานนะ สองเพิ่งเคยเห็นแล้วก็เดี๋ยวเราจะทานครั้งแรกนะครับ ไม่มีกลิ่นเลยอะสะอาดมาก ปกติเครื่องในบางทีเราก็แอบกลัวนะว่าเฮ้ยมันจะมีกลิ่นคาวหรือเปล่านะครับ Enjoy ฮะ อืม อันนี้เคี้ยวสนุกฮะคุณผู้ชมครับสำหรับเพดานหมู texture จะ นุ่มกว่า เซี่ยงจี้หน่อยหนึ่งไม่มีกลิ่นคาวเลยสะอาดมากโหอร่อยจังเลยเพดานหมูอะต่อไปครับคุณผู้ชมครับไปกุนเชียงกันดีกว่านี่กุนเชียงหมู เนื้อกุนเชียง อร่อย เราจะไม่พบกับเศษหมูเนื้อกระดูกแข็งๆกับกุนเชียงที่ที่คุณภาพไม่ดีคุณผู้ชมมากุนเชียงตับสังเกตได้ว่าฮะคุณผู้ชมดูครับกุนเชียงตับมันจะมีสีเข้มกว่ากุนเชียงหมูอย่างเห็นได้ชัดแต่ลักษณะการหั่นเนี่ยจะเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมไม่มีกลิ่นตับเลยอ่ะ ความต่างของกุนเชียงหมูกับกุนเชียงตับคือกุนเชียงตับเนื้อละเอียดกว่าเอาจริงๆเป็นคนที่ไม่ค่อยทานตับนะคุณผู้ชมแต่ว่าเฮ้ยพอทานกุนเชียงตับแล้วอร่อยอ่ะมันจะหวานหวานเค็มๆอ่ะ ความแตกต่างอีกอย่างนะคุณผู้ชมเรื่องของวิธีการปรุงนะครับผมกุนเชียงหมูเนี่ยเขาจะใช้วิธีการทอดนะครับแต่ว่ากุนเชียงตับเนี่ยทางร้านเนี่ยนะคุณย่าเขาจะใช้วิธีการนึ่งเพื่อให้เนื้อของกุนเชียงตับนั้นไม่แข็งซึ่งผมต้องบอกเลยว่ามันไม่แข็งจริงครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าห้ามพลาดจริงๆนะสำหรับร้านเกาเหลาสมองหมูไทยทำนะครับซึ่งคุณย่าดูแลเป็นอย่างดีมากๆเดี๋ยวสองย้ำอีกทีแล้วกันนะเวลาเปิดของร้านเนี่ย เจ็ดโมงเช้าไปจนถึงบ่ายๆเลยนะครับผมต้องรีบมานะยิ่งตอนเช้าเนี่ยอากาศดีมากอยู่แถวๆนะฮะชุมชนเก่านะฮะกรุงเทพมหานครของเราเลยนะครับผมกับแพร่งภูธรนะครับมาได้มาไหว้พระก่อนก็ได้นะครับผมมาเที่ยวแถวๆสนามหลวงก่อนก็ได้แล้วก็มาทานก็ได้หรือว่าทานก่อนแล้วค่อยไปเที่ยวก็ได้นะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปทานอะไรกันต่อเดี๋ยวตามสองมาครับ
เสร็จจากเกาเหลาสมองหมูไทยทำยังมีอีกร้านในชุมชนแพร่งภูธรที่ห้ามพลาดครับ รับรองว่าชื่นใจดับร้อนได้แน่นอน